แค่หลักพัน 2,000ก็เต็มจำนวนคือมีผู้ติดตาม 5,000 คน แม่นบ่พี่น้อง แล้วการกดรับเพื่อนนั่น บางคนเปิดอายุก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวท้อฟ้าวถอยเฮ็ดคลิปอัดคลิปลงมาหลายๆ เพื่อที่ว่าเฮาสิได้ผู้ติดตาม ที่ตามเฮาอีหลีแล้วก็เอาใจแลกใจเนาะตามมาตามกลับ มันก็เลยเกิดอาการที่เป็นแบบว่าซึ่งกันและกันนั่นนะพี่น้อง เพื่อนบางคนบางกลุ่มก็อาจสิมีมา เป็นเพื่อนมาแต่ก่อนแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ พอเฮามาเล่นมันเพิ่นก็อาจสิมีความรู้สึกว่า เบื่อหน่ายหงุดหงิดในอารมณ์อีหยังแค่หลักพัน 2,000ก็เต็มจำนวนคือมีผู้ติดตาม 5,000 คน แม่นบ่พี่น้อง แล้วการกดรับเพื่อนนั่น บางคนของในห้องของเจ้าของน่ะพี่น้อง บางคนก็อาจสิมีหลักร้อยหลักพัน บางคนก็อาจสิมีถึง 2,000 3,000 คนก็มี บัดทีนี้ก็มาบวกกับการ ก็ต้องมาจากคลิป เพิ่นต้องมักคลิปเฮามักในตัวตนของเฮาบ่ว่าเฮาสิเว้าหยัง บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงไป เพิ่นก็ต้องเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาคอมเมนต์ยายไหมรู้ว่ามีหมู่70คนพอมาเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว หมู่ที่อยู่ในเฟซของเฮานั่นก็สิเป็นผู้ติดตามเฮาแบบอัตโนมัติก็ต้องมาจากคลิป เพิ่นต้องมักคลิปเฮามักในตัวตนของเฮาบ่ว่าเฮาสิเว้าหยัง บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงไป เพิ่นก็ต้องเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาคอมเมนต์ เพื่อที่ว่า สนับสนุนกันซึ่งกันและกันไป ถ้าเป็นการ ใจแลกใจตามมาตามกลับบางคนรับหมู่จนเส้นสั่นมัดเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นจั่งซั้นบางคนก็อาจสิมีหมู่มาแล้วหลายเป็นจำนวนเป็นหลักพันบัดทีนี้ลงคลิปไปเป็นหยังคือบ่มียอดวิวว่าติพี่น้องยายไหมเฮา คนที่อยู่ในครีเอเตอร์คือกัน คนที่เปิดโหมดคือกันก็สิเป็นครีเอเตอร์นำกัน บางคนก็อาจสิมารับหมู่เพิ่ม มัดเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นจั่งซั้นบางคนก็อาจสิมีหมู่มาแล้วหลายเป็นจำนวนเป็นหลักพันบัดทีนี้ลงคลิปไปเป็นหยังคือบ่มียอดวิวว่าติพี่น้องยายไหมให้ในเฟซบุ๊กธรรมดาน่ะมีจักคนจังยายไหมนี่ยายไหมมี70คนกันและกันนั่นนะพี่น้อง เพื่อนบางคนบางกลุ่มก็อาจสิมีมา เป็นเพื่อนมาแต่ก่อนแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ พอเฮามาเล่นมัน เพื่อที่ว่า สนับสนุนกันซึ่งกันและกันไป ถ้าเป็นการ ใจแลกใจตามมาตามกลับบางคนรับหมู่จนเส้นสั่นของในห้องของเจ้าของน่ะพี่น้อง บางคนก็อาจสิมีหลักร้อยหลักพัน บางคนก็อาจสิมีถึง 2,000 3,000 คนก็มี บัดทีนี้ก็มาบวกกับการ บ่ได้เบิ่งคลิปของกันและกัน เนาะพี่น้อง บ่ได้เบิ่งคลิปกันเพราะว่า ก่อนที่เฮาสิรับหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้พวกเจ้าไปเบิ่งก่อนบางคนตอนมาเริ่มเฮ็ดเปิดโหมดมืออาชีพเนาะตอนมาเปิดโหมดมืออาชีพใหม่ๆอาจสิมีหมู่พวกเพื่อนฝูง ที่อยู่ในอัน ช่องของเจ้า เพื่อที่ว่า สนับสนุนกันซึ่งกันและกันไป ถ้าเป็นการ ใจแลกใจตามมาตามกลับบางคนรับหมู่จนเส้นสั่นเอ้า คนที่อยู่ใน ครีเอเตอร์คือกันคนที่เปิดโหมดคือกันก็สิเป็นครีเอเตอร์นำกัน บางคนก็อาจสิมารับหมู่เพิ่ม ของในห้องของเจ้าของนะพี่น้อง บางคนก็อาจสิมีหลักร้อยหลักพันบางคนก็อาจสิมีถึง 2,000 3,000 คนก็มี บัดทีนี้ก็มาบวกกับการก็แล้วแต่เพิ่นเนาะอันนี้ก็บ่ว่ากันบ่ว่ากันพี่น้องต้องเข้าใจทั้งเขาและเฮาเพราะว่าการที่เฮาเปิดโหมดมืออาชีพเฮาก็ต้องใจกว้าง บ่แม่นว่าเป็นหมู่กันแล้วสิทำความเข้าใจให้ ฮู้แบบนี้เด้อ คนที่เป็นหมู่กับเฮามาอยู่แล้วตั้งแต่เดิม บ่แม่นซุคนที่เพิ่นสิเล่นคลิปเลี้ยว ให้มัดเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นจังซั่นบางคนก็อาจสิมีหมู่มาแล้วหลายเป็นจำนวนเป็นหลักพัน บัดนี้ลงคลิปไปเป็นหยังคือบ่มียอดวิวว่าติพี่น้องยายไหมเข้าใจว่าบ่แม่นทุกคนที่สิเล่นคลิปเลี้ยวคือเฮาที่สิมาหาเงินที่สิมาเปิดโหมดมืออาชีพคือเฮานั่นแหมพี่น้องบางคนพอเพิ่นเห็นคลิปเฮามันก็เลยเป็นการบ่เสถียรกัน เป็นการบ่ตอบรับกันเท่าที่ควรแค่หลักพัน 2,000 ก็เต็มจำนวนคือผู้มีผู้ติดตาม 5,000 คนแม่นบ่พี่น้องแล้วการกดรับเพื่อนนั่น บางคนเฮา คนที่อยู่ใน ครีเอเตอร์คือกันคนที่เปิดโหมดคือกันก็สิเป็นครีเอเตอร์นำกัน บางคนก็อาจสิมารับหมู่เพิ่ม ตามจำนวนผู้ติดตาม ยอดวิวบ่มีจังซี่นะพี่น้องไก่ทำความเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ติดตามที่ดีเขาต้องมากดให้เฮาเขาต้องมาเบิ่งให้เฮาก็บ่แม่นอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของไผของมันบ่ว่ากันเฮาบ่ก้าวก่ายกันพี่น้องแต่คนในชุมชนของเฮาก็เอาใจแลกใจเนาะตามมาตามกลับมันก็เลยเกิดอาการที่เป็นแบบว่าเข้าใจว่าบ่แม่นทุกคนที่สิเล่นคลิปเลี้ยวคือเฮาที่สิมาหาเงินที่สิมาเปิดโหมดมืออาชีพคือเฮานั่นแหมพี่น้องบางคนพอเพิ่นเห็นคลิปเฮา ก็ต้องมาจากคลิปเพิ่นต้องมักคลิปเฮามักในตัวตนของเฮาบ่ว่าเฮาสิเว้าหยัง บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงไปเพิ่นก็ต้องเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาคอมเมนต์ ก็ต้องมาจากคลิปเพิ่นต้องมักคลิปเฮามักในตัวตนของเฮาบ่ว่าเฮาสิเว้าหยัง บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงไปเพิ่นก็ต้องเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาคอมเมนต์ตามจำนวนผู้ติดตาม ยอดวิวบ่มีจังซี่นะพี่น้องไก่ทำความเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ติดตามที่ดีสิทำความเข้าใจให้ ฮู้แบบนี้เด้อ คนที่เป็นหมู่กับเฮามาอยู่แล้วตั้งแต่เดิม บ่แม่นซุคนที่เพิ่นสิเล่นคลิปเลี้ยว ให้ใน Facebook ธรรมดาน่ะมีจักคนจังยายไหมนี่ยายไหมมี70คน บ่ได้เบิ่งคลิปของกันและกัน เนาะพี่น้อง บ่ได้เบิ่งคลิปกันเพราะว่า ก่อนที่เฮาสิรับหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้พวกเจ้าไปเบิ่งก่อนเขาต้องมากดให้เฮาเขาต้องมาเบิ่งให้เฮาก็บ่แม่นอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของไผของมันบ่ว่ากันเฮาบ่ก้าวก่ายกันพี่น้องแต่คนในชุมชนของเฮาเพิ่นเป็นครีเอเตอร์กันกับเฮาบ่เพื่อที่ว่า เวลาลงคลิปลงหยังไปก็สิได้มีคนมาเบิ่งเฮาเฮาก็สิได้เบิ่งของเพิ่น เป็นการสนับสนุนให้ในเฟซบุ๊กธรรมดาน่ะมีจักคนจังยายไหมนี่ยายไหมมี70คนกันและกันนะนะพี่น้อง เพื่อนบางคนบางกลุ่มก็อาจสิมีมา เป็นเพื่อนมาแต่ก่อนแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ พอเฮามาเล่นมันกันและกันนะนะพี่น้อง เพื่อนบางคนบางกลุ่มก็อาจสิมีมา เป็นเพื่อนมาแต่ก่อนแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ พอเฮามาเล่นรับหมู่รับเพื่อน ก็สิได้ร่วมกันเป็น5,000เพราะว่าตอนเฮามาเล่นใหม่ๆเฮาต้องรู้จักล่ะพี่น้องว่าเฮามีหมู่ในเฟซ ก็ต้องมาจากคลิปเพิ่นต้องมักคลิปเฮามักในตัวตนของเฮาบ่ว่าเฮาสิเว้าหยัง บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงไปเพิ่นก็ต้องเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาคอมเมนต์เขาอาจสิมาขอเป็นหมู่เฮาหรือเฮาก็อาจสิขอเป็นหมู่เพิ่นก็ได้ ต่างคนต่างมีสิทธิ์ขอเป็นเพื่อนกันและกัน เนาะพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็ไปเบิ่งก่อนแหน่ว่า ก็ต้องมาจากคลิปเพิ่นต้องมักคลิปเฮามักในตัวตนของเฮาบ่ว่าเฮาสิเว้าหยัง บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงไปเพิ่นก็ต้องเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาคอมเมนต์อายุก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวท้อฟ้าวถอยเฮ็ดคลิปอัดคลิปลงมาหลายๆ เพื่อที่ว่าเฮาสิได้ผู้ติดตาม ที่ตามเฮาอีหลีกันและกันนะนะพี่น้อง เพื่อนบางคนบางกลุ่มก็อาจสิมีมา เป็นเพื่อนมาแต่ก่อนแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ พอเฮามาเล่นมัน ก็ต้องมาจากคลิปเพิ่นต้องมักคลิปเฮามักในตัวตนของเฮาบ่ว่าเฮาสิเว้าหยัง บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงไปเพิ่นก็ต้องเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาคอมเมนต์ลงคลิปไปจังได๋ก็บ่มีคนเบิ่งลงคลิปไปจังได๋ก็บ่มียอดวิว บางคนก็สงสัยอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ลงไปแล้วมันไปอยู่จังใด ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะอันนี้ก็บ่ว่ากันบ่ว่ากันพี่น้องต้องเข้าใจทั้งเขาและเฮาเพราะว่าการที่เฮาเปิดโหมดมืออาชีพเฮาก็ต้องใจกว้าง บ่แม่นว่าเป็นหมู่กันแล้วก็เอาใจแลกใจเนาะตามมาตามกลับมันก็เลยเกิดอาการที่เป็นแบบว่าเขาต้องมากดให้เฮาเขาต้องมาเบิ่งให้เฮาก็บ่แม่นอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของไผของมันบ่ว่ากันเฮาบ่ก้าวก่ายกันพี่น้องแต่คนในชุมชนของเฮาสิทำความเข้าใจให้ ฮู้แบบนี้เด้อ คนที่เป็นหมู่กับเฮามาอยู่แล้วตั้งแต่เดิม บ่แม่นซุคนที่เพิ่นสิเล่นคลิปเลี้ยว ให้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะอันนี้ก็บ่ว่ากันบ่ว่ากันพี่น้องต้องเข้าใจทั้งเขาและเฮาเพราะว่าการที่เฮาเปิดโหมดมืออาชีพเฮาก็ต้องใจกว้าง บ่แม่นว่าเป็นหมู่กันแล้วเพิ่นเป็นครีเอเตอร์กันกับเฮาบ่เพื่อที่ว่า เวลาลงคลิปลงหยังไปก็สิได้มีคนมาเบิ่งเฮาเฮาก็สิได้เบิ่งของเพิ่น เป็นการสนับสนุนซึ่งก็เอาใจแลกใจเนาะตามมาตามกลับมันก็เลยเกิดอาการที่เป็นแบบว่า เพื่อที่ว่า สนับสนุนกันซึ่งกันและกันไป ถ้าเป็นการใจแลกใจตามมาตามกลับ บางคนรับหมู่จนเสี้ยมสั่นมัดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นจั่งซั้น บางคนก็อาจสิมีหมู่มาแล้วหลายเป็นจำนวนเป็นหลักพัน บัดทีนี้ลงคลิปไปเป็นหยังคือบ่มียอดวิวว่าติพี่น้อง ยายไหมก็เอาใจแลกใจเนาะ ตามมาตามกลับ มันก็เลยเกิดอาการที่เป็นแบบว่า ให้ในเฟซบุ๊กธรรมดาน่ะ มีจักคน จั่งยายไหมนี่ ยายไหมมี 70 คน บางคนตอนมาเริ่มเฮ็ด เปิดโหมดมืออาชีพเนาะ ตอนมาเปิดโหมดมืออาชีพใหม่ๆ อาจสิมีหมู่พวกเพื่อนฝูง ที่อยู่ในอันช่องของเจ้าซึ่งกันและกันนั่นนะพี่น้อง เพื่อนบางคนบางกลุ่มก็อาจสิมีมาเป็นเพื่อนมาแต่ก่อนแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ พอเฮามาเล่นมันยายไหมรู้ว่ามีหมู่ 70 คน พอมาเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว หมู่ที่อยู่